เสียงของคนติดคุกเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไร เธอคงไม่รู้
สงสัยต้อง
ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่ติดคุกอยู่
ตำรวจนครบาลดุสิตนะครับ ตอนนี้
แม้
บุญเกื้อหนุน
จะรู
กำลังร้อ
ว่าเธอ
รับทราบข้อกล่าวหา
ใคร
ประทุษร้ายพระราชินีนะครับซึ่งโทษ สูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต ต่ำสุด16 ปีก็เมื่อกี้ที่เห็นร้องไห้ไปนี่คือการลาเพื่อนนะครับเพราะไม่ทราบ
เสียงของคนติดคุกเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไร เธอคงไม่รู้
สงสัยต้อง
ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่ติดคุกอยู่ แม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่ เสียงของคนติดคุกเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไร เธอคงไม่รู้
สงสัยต้อง
ทำได้เพียงห่วงใยในวันที่ติดคุกอยู่ แม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่
เรียนรู้ไวจริงๆคนแถวนี้ นะคะเดี๋ยวเราจะลองอีกหนึ่ง
เสียงของคนติดคุกเธอคงไม่เข้าใจ ใช้แววตาอย่างไร เธอคงไม่รู้
สงสัยต้อง
ทำได้เพียงห่วงใยใน